เขาทําอะไรมาใส่ไล้ป้ายสีก็เฉยเหมือนพระศาสดาบอกสีมาละบายไปยในอากาศสีติดอากาศไหมก็ไม่ติดใครเขาจะใส่ไล้ป้ายสีเขาจะด่าทอว่าเราทําจิตให้เสมอกับดินให้เสมอกับน,น้ําคนเอาเท้ากระทืบ,บดินเอาจอบมาขุดดินบ้วนน้าลายใสย่อุจจาระประสะัสสาวะรถใส่ดินดินก็เฉยทําจิตเสมอด้วยน้ําใครเขาจะเอาของสกปรก,สกโสโครกทิ้งลงในน้ําน้ําก็ไม่อิดหนาละอาใจน้ําก็นิ่งเฉย นี้จะนิ่งได้ต้องมีเครื่องอยู่อยู่ด้วยธรรมะคืออนาปานสติเอาธรรมะเป็นเพื่อนเหมือนพระศาสดาตรัสเนี่ยพราหมที่มายืนด่าพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ด่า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 ,าพระเจ้าพระเจ้าก็บอกว่าเออพราหมณ์ญาติเคยมาบ้านพราหม,ม์บ้างไหมบอกเคยเวลาญาติี่น้องมาสู่บ้านเนี่ยเคยเอาข้าวเอาน้ําให้เขาบ้างไหมก็บอกเคยแล้วถ้าญาติที่มาเยี่ยมพรามเนี่ย ไม่ทานข้าวและน้ำที่พราหมเอาไปให้เนี่ยข้าวและน้ำจะเป็นของใครก็เป็นของเขาเหมือนเดิมพระศาสดาก็บอกว่าเนี่ยการด่าของพรามเนี่ยเป็นของพราหมณ์แต่ผู้เดียวเพราะว่าตถาคตไม่บริโภคร่วมนั้นเราไม่ไปบริโภคร่วมกับเขาอากุศลก็เป็นของเขาฝั่งเดียวเพราะเวลาคนเขาทําร้ายโยด้วยอกุศลเนี่ยเขาต้องคิดก่อนเมื่อเวลาเขาคิดเนี่ยเขาประกอบด้วยอกุศลกรรมบทสิทธิจิตของเขาเนี่ยกำลังตกอยู่ในนรกกัมเนติชานเปรตวิสัย เป็นโทษที่เขาคาดไม่ถึง